One Day Trip with Onwara Ep.9 ไหว้พระทำบุญในจังหวัดเชียงราย วันนี้เราก็ตื่นกันตั้งแต่เช้าเพื่อเตรียมตัวไปทำบุญใส่บาตรให้กับตาของเราและลุงที่ล่วงลับไปแล้ว เราเดินทางกันไปด้วยรถยนต์ไปยังวัดใกล้บ้านนะคะ ชื่อว่าวัดร่องห้า เป็นวัดที่อยู่ในหมู่บ้านของยายนั่นเอง
จยะสิทธิทานังลาภังโสถีภคยังสุขังพะลังสีอายุจวันโน
หลังจากทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็ได้ออกมาเดินสำรวจรอบบริเวณวัด วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่ประจำหมู่บ้านนะคะ นี่คือรอบบริเวณวัดนะคะ มีภูเขาล้อมรอบ มีเจ้าถิ่นด้วย เราก็ถ่ายรูปเล่นกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้เตรียมตัวไป รดน้ำดำหัว ที่ศาลาประจำหมู่บ้านร่องเจริญนะคะ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมแข่งขันเปตอง ผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมรดน้ำดำหัว นี่เป็นบรรยากาศในการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ ผู้น้อยก็จะนำ ส้มป่อยนะคะ มาแช่ในน้ำ แล้วก็นำมารดน้ำดำหัว ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านนะคะ นี่พ่อกับแม่ของเราก็ไปรดน้ำดำหัว เรากับน้องก็นั่งดูบรรยากาศไปนะคะ อันนี้ลุงของเราเองกำลัง รดน้ำดำหัว ป้อหลวงประจำหมู่บ้านก็คือผู้ใหญ่บ้านนั่นเอง นี่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเอ็นดูนะคะ แล้วเขาก็มาผูกข้อมือให้เราด้วย อวยพรให้กัน เมื่อรดน้ำดำหัวเสร็จแล้วก็จะเป็นการแสดงดนตรีประจำหมู่บ้าน เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมรดน้ำดำหัวประจำหมู่บ้านแล้ว เราก็ได้พายายและป้าของเรามาเที่ยวที่วัดร่องเสือเต้นนะคะ เป็นวัดที่กำลังมีกระแสในขณะนี้เลย ก็คือเป็นวัดที่ทาโบสถ์ และตัววัดเนี่ยเป็นสีน้ำเงินทั้งหลังนะคะ สีน้ำเงินตัดกับสีทองสวยงามมาก ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ มาเที่ยวเยอะมากเลย นี่เป็นภายในโบสถ์นะคะ จะมีพระพุทธรูปองค์สีขาวนะคะ สวยงามมาก พวกเราก็ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึก นี่หลังจากนั้นเราก็ออกมาถ่ายรูปเล่นกันอยู่ที่ข้างหน้าหน้าโบสถ์นั่นเอง ทางวัดได้จัดเตรียมจุดสรงน้ำพระไว้ด้วยนะคะ เราก็ได้สรงน้ำพระเนื่องในวันสงกรานต์ เราก็เดินเล่นไปนะคะ ดูบริเวณรอบๆวัดนะคะ เป็นโบสถ์ที่สวยงามมากเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปต่อที่วัดห้วยปลากั้ง โบสถ์เป็นสีขาวสวยมากเลยนะคะ เป็นวัดที่อยู่บนเนินเขานะคะ จะต้องขับรถขึ้นมา ลานจอดรถกว้างขวางนะคะ ทางด้านนั้นก็จะเป็นลานจอดรถ และนี่นะคะ จะเป็นรอบๆบริเวณวัด จะเป็นพื้นที่สูงต่ำสลับกันเป็นเนินภูเขานะคะ นี่เมื่อเราเดินเข้ามาในบริเวณโบสถ์นะคะ โบสถ์จะเป็นสีขาวทั้งหลัง สวยงามมากเลย มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ประดับตกแต่งไปด้วยโคมไฟแก้วนะคะ ด้านนั้นจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่มาก นี่พ่อกับน้องเราได้เขียนชื่อลงไปในผ้าที่จะใช้ห่มองค์พระ แล้วเราก็มาขึ้นรถนะคะ เพื่อที่จะไปชมบริเวณด้านบนของเจ้าแม่กวนอิม รถรับส่งบริการฟรีนะคะ ลายรถคิตตี้น่ารักเลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศตอนนั่งรถขึ้นไปนะคะ จะเป็นการขับขึ้นเนินขึ้นไป มีความหวาดเสียวเล็กน้อย ให้อารมณ์คล้ายๆเหมือนตอนที่ไปบลูสกายรีสอร์ทที่เขาค้อเลยนะคะ ก็คือแบบชมวิวไปด้วยนะคะ แล้วก็นั่งรถไปนะคะ นี่เวียนขึ้นไปรอบบันไดเนี่ย จนถึงองค์เจ้าแม่กวนอิมระหว่างทางเราก็ชมบรรยากาศไปด้วย สวยงามมากเมื่อรถมาถึงลานจอดนะคะ ก็จะมีคนมารอขึ้นรถเพื่อกลับลงไปด้านล่างด้วย ส่วนเราก็ลงณจุดจอดนะคะ แล้วก็เดินไปสักการะองค์เจ้าแม่กวนอิม นี่นะคะ องค์เจ้าแม่กวนอิมหรือพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ มีพระพักตร์ที่สวยงามมากเลย ตอนที่เราไปก็แดดก็กำลังร้อนเลย แต่ก็คุ้มค่ากับการมาเยือนมากเลยค่ะ เราก็ได้ถ่ายรูปนะคะ นี่ก็คือบันไดที่คนที่ไม่สะดวกขึ้นรถก็สามารถเดินขึ้นบันไดขึ้นมาก็ได้ เมื่อมาถึงข้างบนแล้วเนี่ยรู้สึกแบบอิ่มเอมหัวใจมาก หลังจากนั้นเราก็ไปที่ภัตตาคารพบโชคนะคะ เป็นโรงเจของวัดที่จัดไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มาฝากท้องที่นี่นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ เลี้ยงฟรีทุกอย่าง มีเมนูหลากหลายให้เราเลือกทาน หลังจากอิ่มแล้วเนี่ยเราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ จะพบกับประติมากรรมเจดีย์แบบจีน เดินถัดมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นน้องนะคะ น้องๆกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเขาจะมาแจกสายไหมฟรีนะคะ ให้เรารับประทานกัน นี่นะคะ เป็นภาพบรรยากาศของวัดห้วยปลากั้งค่ะ หลังจากนั้นเราเดินทางกันต่อไปยังวัดสุดท้ายในวันนี้นะคะ นั่นก็คือวัดร่องขุ่นนั่นเอง วัดร่องขุ่นนะคะ เป็นวัดของอาจารย์เฉลิมชัย โฆสิตพิพัฒน์นะคะ เมื่อเราเดินทางเข้าไปนะคะ ภายในบริเวณวัดนะคะ เราก็จะผ่านหอศิลป์แทนคุณก่อน จากนั้นก็เดินตามทางไปเรื่อยๆนะคะ มีประติมากรรมสวยงามมากมายเลย ตามสไตล์ของอาจารย์เฉลิมชัยนะคะ เราก็เดินชมสถานที่ไปเรื่อยๆ แค่ซุ้มทางเดินก็อลังการแล้วนะคะเนี่ยวัดร่องขุ่นนะคะ จะเน้นเป็นสีขาวนะคะ เป็นส่วนใหญ่ ชอบตรงนี้มากเลยค่ะ ใต้หลังคาที่เดินเนี่ยจะเป็นใบโพสีเงินนะคะ มาเรียงร้อยต่อกันเนี่ยเป็นล้านๆใบเลยนะคะ สวยงามมาก นี่นะคะ เป็นบรรยากาศบริเวณวัด จุดนี้จะเป็นจุดที่คนนิยมมาถ่ายภาพมากที่สุดนะคะ หลังจากนั้นเราก็เดินเข้าไปสำรวจ ก่อนเข้าชมโบสถ์นะคะ จะมี ด่านเก็บค่าบำรุงนะคะ สถานที่สำหรับชาวไทยจะเข้าชมฟรี ส่วนชาวต่างชาติจะมีการเรียกเก็บ ค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ เป็นบ่อปลา จะมีปลาหลากหลายชนิดเลย เราก็เดินไปนะคะ ชม ประติมากรรมที่อาจารย์เฉลิมชัยได้รังสรรค์เอาไว้นี่นะคะ เป็นมือนับพันนับหมื่นมือเลยนะคะ ที่ยื่นขึ้นมา มีความละเอียดมากเลยค่ะ วัดร่องขุ่นนะคะ จะเป็นอีกหนึ่งวัดที่เป็น วัดสำคัญของเชียงรายเลย ก็เลยทำให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะ แวะเวียนกันมาเยี่ยมชมกันเป็นจำนวนมากเลย เราก็ได้เดินกันไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อจะ ต่อแถวชมความงามของโบสถ์ ซึ่งภายในโบสถ์เนี่ยเราไม่ได้ถ่ายไว้ เพราะว่าเขาห้ามถ่ายภาพนะคะ เราก็เลยเข้าไปชมด้วย ตาของเรา เราก็เก็บความสวยงามเอาไว้ภายในจิตใจ จากนั้นเราก็เดินสำรวจเล่นบริเวณรอบๆวัดนะคะ นี่จะเป็นรูปภาพอาจารย์เฉลิมชัยนะคะ แล้วก็มีรูปปั้นด้วย อันนี้เป็นโปสการ์ดนะคะ นี่นะคะ เป็น กระถางต้นไม้ ตรงนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำที่สวยงามมากก็เลยให้ยายมาถ่ายรูป นี่ถ่ายรูปกับอาจารย์เฉลิมชัย แล้วก็ถ่ายรูปกับวัดด้วย ยายถูกใจสิ่งนี้มากเลย นี่ป้าของเรานะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็เดินไปยังบ่อน้ำอธิษฐานจิต บ่อน้ำแห่งนี้ เขาเชื่อกันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ ถ้าเราโยนเหรียญลงไปแล้วเหรียญมันไปตกอยู่ตรงกลางบ่อน้ำได้เนี่ย แสดงว่า คำขอของเราเนี่ย จะเป็นจริง นี่นะคะ ก็เป็นจำนวนเหรียญมากมายเลยที่คนที่ได้มาเที่ยวที่นี่ ได้โยนไว้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ทดลองเลยค่ะ ลองโยนดู ตุ๋ม ลงไปตรงกลาง แต่ไม่น่าจะอยู่ตรงจุดตรงกลางสุด น่าจะอยู่ข้างๆ นี่นะคะ เป็นระหว่างขากลับที่เราเดินทางกลับ ไปที่ลานจอดรถของเรานะคะ มีถ้ำบริเวณนั้นด้วยนะคะ สวยงามร่มรื่นมากเลย ทางที่เราจะเดินกลับออกไปเนี่ยจะผ่านหอศิลป์แทนคุณอีกครั้งหนึ่ง เราก็ได้เดินเข้าไปเยี่ยมชมหอศิลป์แล้วก็ได้แวะอุดหนุนโปสการ์ดของอาจารย์เฉลิมชัยมานะคะ ความสุขของเราในทริปนี้คือการได้เห็นยายได้มีรอยยิ้มที่ได้ออกมาเที่ยวข้างนอก ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ